ลวงใจรักซาตาน บทประพันธ์ ปานไพลิน ให้เสียงพากย์โดย pamuvoice บทที่ 18 สมเรียและพิมาลินนิยายเสียง ยินดีต้อนรับค่ะ ช่องของเรามีนิยายเสียงหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นนิยายรักโรแมนติก ดราม่า โรแมนซ์ girl love และนิยายสยองขวัญวันพุธ
พุทธาอาถรรพ์
สำหรับคลิปนี้ให้เสียงพากย์โดย pamuvoice ค่ะ สามารถดาวน์โหลดอีบุ๊กฉบับมีเลิฟซีน ได้ที่แอป mebmarket.com ตามลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ขณะนี้ช่องของเรามีปุ่ม Super Thanks แล้ว ผู้ฟังสามารถสนับสนุนเราผ่านช่องทางนี้ หรือถ้าไม่กดข้ามโฆษณา เราจะมีรายได้มากขึ้น ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดฟังคลิปใหม่ๆก่อนใคร และฝากกดไลค์ รวมถึงคอมเมนต์ให้นักเขียนและนักพากย์มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ มาเสิร์ฟอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บทที่ 18 เสียงปืนดังสนั่นจนร่างบางผวาด้วยความตกใจ ทิตาภากอดชายหนุ่มไว้แน่น มือของเธอเปื้อนเลือดสีแดงสด นายหัวจินวัฒน์ถูกยิง พี่วัดไม่นะ พี่วัดต้องไม่เป็นอะไร หญิงสาวร้องไห้โฮด้วยความตกใจ หน้าซีดตัวสั่น คล้ายจะเป็นลม แต่เธอก็พยายามแข็งใจกอดชายหนุ่มเอาไว้ พวกมึงเตรียมตัวลงไปรักกันในนรกได้เลย ปิติกรหันปลายกระบอกปืนหมายจะเหนี่ยวไกซ้ำอีกครั้ง เสียงปังดังขึ้นอีกนัด ทิตาภาหลับตาแน่น เธอยินดีตายไปพร้อมๆกับเขา พร้อมกับคนที่เธอรัก ร่างของปิติกรทรุดฮวบ กระสุนเจาะเข้าที่ขา เสียงปืนอีกหลายนัดดังขึ้น ทิตาภาลืมตาโพลง คุณเพชร คุณพรตเธอร้องออกมาด้วยความดีใจ ชายหนุ่มทั้งสองกำลังต่อสู้กับคนร้ายทั้งสามคน หญิงสาวมองหาปิติกร เธอเห็นแต่เพียงรอยเลือดเป็นทางยาวออกไปยังประตูทางด้านหลัง คุณเพชรคะ มันหนีไปแล้วค่ะ หญิงสาวตะโกนบอกนายอำเภอหนุ่ม พัชรารีบตามไปทันที พี่วัดทำใจดีๆไว้นะคะ มีคนมาช่วยเราแล้วค่ะ พี่วัดต้องไม่เป็นอะไร หญิงสาวกอดร่างหนาเปื้อนเลือดไว้ไม่ยอมปล่อย ชายหนุ่มยิ้มให้หญิงสาว แล้วยกมือขึ้นสัมผัสใบหน้าหวานเอาไว้ ดีจังที่เธอไม่เป็นอะไร ตาดีไม่เป็นอะไร พี่วัดก็ต้องไม่เป็นอะไรนะคะ หญิงสาวกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ เป็นยังไงบ้าง จินพรตเดินเข้ามาหาทั้งสองคน เมื่อจัดการกับสมุนไร้ฝีมือของปิติกรได้สำเร็จ พี่วัดถูกยิงที่หลังค่ะคุณพรตจังหวะนั้นพัชราวิ่งกลับมาสมทบพอดี ไอ้ปิติกรมันหนีลงเรือไปแล้ว ผมตามมันไปไม่ทัน พัชราเห็นเลือดจากไหล่ของหญิงสาวก็ตกใจ คุณบาดเจ็บตาดี เรื่องนั้นไม่สำคัญหรอกค่ะ ช่วยพี่วัดก่อนเถอะค่ะ หญิงสาวโวยวายแทบไม่มีสติ เธอกลัวเหลือเกิน กลัวจนจับขั้วหัวใจ นายหัวจินวัฒน์ต้องไม่เป็นอะไร เขาต้องอยู่กับเธอตลอดไป สองหนุ่มปราดเข้าประคองจินวัฒน์ไปที่เรือก่อนจะบึงกลับเข้าแผ่นดินใหญ่ระหว่างนั้นก็โทรประสานงานกับรถพยาบาลให้ส่งรถมารับที่ท่าเรือและโทรแจ้งตำรวจให้กลับมาจัดการกับคนร้ายที่เกาะร้างพี่วัดทำใจดีๆไว้นะคะพี่วัดต้องไม่เป็นอะไรเราจะอยู่ด้วยกันเราจะแก่ไปด้วยกันพี่วัดจำได้หรือเปล่าพี่วัดต้องไม่ผิดสัญญาที่ให้ไว้กับตารีนะคะ หญิงสาวพยายามเรียกชายหนุ่มให้ได้สตินายหัวหนุ่มยิ้มออกมาอย่างยากลำบาก พี่รักตาพามากชายหนุ่มฝืนพูดออกไปทั้งที่แทบไม่เหลือเรี่ยวแรงก่อนจะสลบไป พี่วัดพี่วัด หญิงสาวร่างบางในชุดเจ้าสาวเปื้อนเลือดใบหน้าเกรอะกรังไปด้วยหยาดน้ำตาที่ไหล่ขวามีผ้าพันแผลปิดไว้ใบหน้าหวานซีดเซียวเธอไม่ยอมนอนพักทั้งยังโวยวายกรีดร้องลั่นโรงพยาบาลยืนยันจะต้องมาเฝ้าชายหนุ่มที่หน้าห้องฉุกเฉินให้ได้แม้ทุกคนจะพยายามเกลี้ยกล่อมหญิงสาวอย่างไรก็ไม่เป็นผลเธอยังคงยืนอยู่หน้าห้องฉุกเฉินอยู่เช่นนั้นนานนับชั่วโมงร่างบางเริ่มโงนเงนเนื่องจากเสียเลือดไปมากตารีผมว่าคุณไปนอนพักเถอะจินพรตเดินเข้าไปหาหญิงสาวถัดไปไม่ไกลมีพยาบาลสาวที่มองมาทางถิตาภาด้วยความกังวลหญิงสาวถูกยิงแม้จะเป็นบาดแผลไกลหัวใจก็จริงแต่ก็เสียเลือดไปมากตารีนอนไม่ได้หรอกค่ะถ้าพี่วัดยังไม่ฟื้นหญิงสาวตอบโดยที่สายตายังจับจ้องอยู่ที่ประตูห้องฉุกเฉินพัชราเดินเข้ามาสมทบหลังจากประสานงานกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียบร้อยแล้ว ยังไงนายหัวก็ต้องฟื้นคุณไม่ต้องกลัวหรอกตารี ขอบคุณคุณพรตและคุณเพชรมากเลยนะคะถ้าไม่ได้พวกคุณช่วยไว้ตารีกับพี่วัดคงแย่หญิงสาวเอ่ยขอบคุณทั้งน้ำตาแล้วทั้งสามก็ต้องยุติบทสนทนาเมื่อประตูห้องฉุกเฉินเปิดออก นายหัวปลอดภัยแล้วครับดีจังหญิงสาวพึมพำแผ่วเบาร่างบางทรุดลงไปกองกับพื้น สองหนุ่มต่างตกใจปราดเข้าประคองหญิงสาวพยาบาลที่ยืนรออยู่ก่อนแล้วรีบเข้ามาดูอาการหญิงสาวทันที ร่างบางค่อยๆปลือเปลือกตาขึ้นอย่างเชื่องช้าสายน้ำเกลือและสายให้เลือดห้อยระโยงระยาง พี่วัดพี่วัดเป็นยังไงบ้าง หญิงสาวพึมพำออกมาแผ่วเบาลำคอแห้งผากพี่อยู่นี่ เสียงทุ้มดังขึ้นข้างหูหญิงสาวรีบเหลียวมองไปทางซ้ายทันทีคนที่เธอคิดถึงทันทีที่ลืมตานอนยิ้มกว้างอยู่ข้างๆเธอเตียงผู้ป่วยสองเตียงถูกเลื่อนมาจนติดกันทางฝ่ายนายหัวจินวัฒน์ก็มีทั้งสายให้เลือดสายน้ำเกลือห้อยระยงระยางไม่แตกต่างไปจากเธอยินดีต้อนรับเช้าวันใหม่กับการฮันนีมูนที่โรงพยาบาลชายหนุ่มจับมือหญิงสาวแล้วดึงขึ้นมาแนบแก้มแม้ใบหน้าคมเข้มจะซีดเผือดทว่าดวงตาของเขากลับยังคงความเจ้าเล่ห์ไม่จางหาย บ้าเหรอคะมีคู่แต่งงานที่ไหนกันมาฮันนีมูนที่โรงพยาบาล หญิงสาวยิ้มจนตาเล็กหยีลอบถอนหายใจอย่างโล่งอกเมื่อเห็นว่าชายหนุ่มปลอดภัยทั้งยังเจ้าคิดดูสิมานอนห้องเดียวกับเธอไม่พอยังเลื่อนเตียงมาติดกันอีกนี่ถ้านอนเตียงเดียวกันได้หญิงสาวเชื่อว่าเขาคงทำเป็นอันดับแรกแน่ๆชายหนุ่มจุมพิษลงบนหลังมือของหญิงสาวแผ่วเบาบอกไม่ถูกว่าดีใจแค่ไหนที่เห็นหญิงสาวลืมตาขึ้นมาหลังจากหลับไปถึง1 วันเต็มๆ ตารีดีใจที่พี่วัดไม่เป็นอะไรหญิงสาวดึงมือชายหนุ่มขึ้นมาแนบแก้มของเธอบ้างนับจากนี้เป็นต้นไป ลมหายใจทั้งหมดของตารีเป็นของพี่วัดค่ะ น้ำตาหยดโตไหลอาบแก้มบางจินวัฒน์พยายามประคองตนเองแล้วโน้มใบหน้าไปหาร่างบางจูบซับหยาดน้ำตาของหญิงสาวแผ่วเบาลมหายใจทั้งหมดของพี่ก็เป็นของเธอจินวัฒน์สัมผัสเรียวปากอิ่มเนิ่นนานก่อนจะเลื่อนมาหอมแก้มนวลอย่างแช่มช้าต่อจากนี้ไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พี่ขอให้เธอรู้ไว้ว่า พี่รักเธอที่เป็นเธอพี่ไม่เคยเห็นเธอเป็นเงาของใครฐิตาภาไม่ค่อยเข้าใจนักแต่ก็ไม่ได้ซักถามออกไป คุณพ่อคุณแม่คะ ฟ้าใสเปิดประตูเข้ามาพร้อมกับดวงยีหวาจินพรตและนายอำเภอพัชระตามหลังเข้ามาติดๆคุณแม่ตื่นแล้วเหรอคะ เด็กหญิงตัวน้อยยิ้มกว้างกอดมารดาไว้แน่นความจริงแล้วฟ้าใสร้องไห้ตลอด1 วันที่ผ่านมาร้องจนไม่ยอมไปโรงเรียนดวงตากลมโตบวมเป่งจากการก่นร้องไม่ยอมหยุดจนดวงยีหวาต้องบอกว่าถ้าไม่หยุดร้องไห้คุณแม่ก็จะไม่ฟื้นเท่านั้นล่ะเด็กหญิงก็พยายามกลั้นสะอื้นจนตัวโยนตื่นแล้วจ้าแม่ก็คิดถึงหนูฟ้าใสเหมือนกัน ฐิตาภาหอมพวงแก้มสีชมพูระเรื่อของบุตรสาวด้วยความรักเด็กหญิงที่เปี่ยมดั่งน้ำทิพย์ช่วยชโลมจิตใจที่แห้งผากให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งจะทานอะไรเพิ่มหรือเปล่าพี่วัดด้วยผมจะเดินลงไปข้างล่างซะหน่อย จินพรตเอ่ยถามพี่ชายอิ่มน้ำเกลือไม่ค่อยอยากกินอะไรเท่าไหร่แล้วที่รักอยากกินอะไรหรือเปล่า ชายหนุ่มหันไปทำตากลุ้มกลิ่มใส่ภรรยาสาวขอบคุณมากค่ะคุณพรตแต่ตารียังไม่หิวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวยีหวาไปซื้อให้ดีกว่าค่ะคุณพรตอยากทานอะไรคะ ดวงยีหวาเสนอตัวไม่อยากอยู่ในห้องนี้นานสักเท่าไหร่เพราะเธอรู้สึกอึดอัดกับสายตาของนายอำเภอพัชระที่จ้องมองเธอราวกับกำลังจับผิดก็ดีเหมือนกันขอน้ำอัดลมเย็นๆสักกระป๋องแล้วกันจินพรตนั่งลงบนโซฟาดวงยีหวารีบเดินออกไปข้างนอกห้องทันทีอ้าวตารีเลยลืมถามคุณเพชรเลยว่าอยากทานอะไรหรือเปล่ารีบตามยีหวาไปสิคะเผื่อจะทันจะได้ฝากยีหวาซื้อฐิตาภาเสนอด้วยใบหน้ายิ้มแย้มอย่างรู้ทันพัชระยกมือขึ้นลูบที่ท้ายทอยโดยไม่คิดว่าหญิงสาวจะสังเกตเห็นความผิดปกติระหว่างเขากับดวงยีหวานั่นสินะผมรู้สึกหิวอยู่พอดีพัชรารีบเปิดประตูแล้วเดินตามดวงยีหวาไปทันที รีบขนาดนั้นเลยเหรอปล่อยให้จินพรตรอสักหน่อยคงไม่เป็นไรหรอกมั้งเดินตามมาง้อหญิงสาวแท้ๆแต่ก็ยังปากเสียจนได้ใช่ฉันไม่อยากให้คุณพรตต้องรอนานหญิงสาวพยายามเดินเลี่ยงไม่อยากต่อปากต่อคำกับชายหนุ่มในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่านเช่นนี้คงชอบเขามากสินะพัชระเหยียดเสียงถามออกไปด้วยความขมขื่นร่างบางที่กำลังก้าวเดินถึงกับชะงักก่อนจะหันหน้ามามองชายหนุ่มทอเสียงต่อไปด้วยความเย็นชาใช่เพียงเท่านั้นเธอก็สะบัดหน้าเดินออกไปทว่าชายหนุ่มกลับคว้าข้อมือหญิงสาวแล้วลากออกไปท่ามกลางสายตาของคนไข้และเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลที่ต่างมองมาด้วยความสนใจหญิงสาวพยายามสะบัดมือออกทว่าเขากลับยิ่งกำมันไว้แน่นแล้วออกแรงลากเธอให้เดินตามออกไปปล่อยฉันนะนี่คุณจะบ้าหรือไงหญิงสาวพูดพอให้ได้ยินกันแค่สองคนวันนี้เราต้องคุยกันให้รู้เรื่องเขาดึงหญิงสาวออกเดินตามโดยไม่สนใจสายตาของคนอื่นอ้าวนายอำเภอจูงแฟนไปไหนละนั่นหญิงวัยกลางคนเดินสวนเข้ามาจึงเอ่ยทักทายออกไปชายหนุ่มพยักหน้ารับหน้าตายพากลับบ้านครับจะบ้าเหรอไม่ใช่นะคะหนูไม่ได้เป็นแฟนนายอำเภอนะคะป้าหญิงสาวปฏิเสธเป็นพลวันอ้าวเป็นผัวเมียกันแล้วเหรอคะหญิงวัยกลางคนยิ้มมองคู่หนุ่มสาวอย่างเอ็นดูก่อนจะเดินจากไปทิ้งให้หญิงสาวหน้าแดงซ่านทำไมนายอำเภอพูดอย่างนี้รู้ไหมฉันเสียหายนะแล้วคุณคิดว่าผมไม่เสียหายหรือไงชายหนุ่มจับหญิงสาวยัดเข้าไปในรถก่อนจะล็อกรถไว้ไม่ให้หญิงสาวหนีออกไป เขาขับออกจากโรงพยาบาลทันทีคุณเนี่ยเหรอเสียหายหญิงสาวขึ้นเสียงสูงก็ใช่น่ะสิชายหนุ่มย้อนกลับทันควันคุณเสียหายตรงไหนไม่ทราบคะนายอำเภอก็เธอน่ะสิได้ฉันแล้วไม่รับผิดชอบชายหนุ่มพูดหน้าตายราวกับตนคือผู้เสียหายจริงๆหญิงสาวอ้าปากค้างหมดคำที่จะพูดคุณต้องบ้าไปแล้วแน่ๆเมื่อเจอมุกนี้ของนายอำเภอหนุ่มครั้นจะหัวเราะก็ไม่ได้เพราะเธอกำลังโกรธเขาอยู่คนบ้าจะเป็นนายอำเภอได้เหรอ ชายหนุ่มเลี้ยวรถไปจอดที่ชายหาด ก่อนจะเดินลงจากรถทอดเดินไปตามผืนทรายดวงยีหวานั่งอยู่ในรถไม่ยอมลงไปทว่าเมื่อชายหนุ่มไม่ยอมกลับขึ้นมาเสียทีเธอจึงต้องลงไปตามนี่พาฉันกลับบ้านเดี๋ยวนี้ฉันมีงานมีการต้องทำจะมาเดินกินลมชมวิวแบบนายอำเภอไม่ได้หรอกนะดวงยีหวายกมือสองข้างเท้าสะเอวจ้องมองชายหนุ่มอย่างเอาเรื่องคุณต้องรับผิดชอบผมก่อนฉันจะรับผิดชอบคุณได้ยังไงนายอำเภอพัชระนี่คุณประสาทกลับหรือเปล่าเนี่ยหรือเมื่อวันก่อนที่เกาะร้างคุณล้มหัวฟาดพื้นจนเอ๋อไปแล้วผมไม่ได้ประสาทกลับก็เธอเป็นคนขืนใจฉันแล้วเธอจะทิ้งฉันเหมือนผู้ชายข้างถนนอย่างนี้ไม่ได้ฉันเป็นลูกมีพ่อมีแม่นะชายหนุ่มพูดด้วยท่าทางน้อยใจดวงยีหวาอ้าปากค้างเป็นครั้งที่สองก่อนจะระเบิดเสียงหัวเราะออกมาจนสุดเสียง <laughs> คุณบ้าไปแล้วจริงๆด้วย เราลองคบกันดีไหมยี่หวา เสียงทุ้มนุ่มเอ่ยถามพลางจับมือหญิงสาวเอาไว้ นี่เหรอคะที่นายอำเภอต้องการให้ฉันรับผิดชอบ เปล่า การรับผิดชอบคือการแต่งงานต่างหาก แต่สำหรับเราสองคน ผมมองว่ามันเร็วเกินไป ความจริงแล้วเราน่าจะได้ลองศึกษานิสัยใจคอกันดูก่อน ลองดูว่าเราเข้ากันได้หรือเปล่า แล้วถ้าคบกันไปแล้วยี่หวาเกิดไม่โอเคล่ะคะยี่หวามีสิทธิ์มีคนอื่นได้ใช่หรือเปล่า มือหนาที่จับมือของหญิงสาวไว้ตกลงข้างตัวด้วยท่าทางห่อเหี่ยวจนดูน่าสงสาร เธอชอบนายจินพรตจริงๆใช่ไหม ถ้าใช่ ฉันก็จะหลีกทาง ฉันคงฝืนใจเธอไม่ได้ ดวงยี่หวาเม้มริมฝีปากเข้าหากัน ก่อนจะเป็นฝ่ายเอื้อมมือไปจับมือชายหนุ่มเอาไว้บ้าง สำหรับฉัน คุณพรตคือเจ้านาย ฉันไม่เคยคิดกับคุณพรตเกินเลยเป็นอื่น แต่ที่ฉันไม่กล้าตัดสินใจที่จะคบนายอำเภอ ก็เพราะว่าฉันไม่ต้องการเศษเสี้ยวความสงสารจากใคร หากความรักที่ฉันได้มา มันเป็นแค่ความสงสาร ฉันไม่ต้องการ ฉันบอกนายอำเภอแล้วใช่ไหม ว่าฉันไม่เรียกร้องอะไรทั้งนั้น เรื่องวันนั้นถือว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น ฉันจะลืมมันซะ หญิงสาวปล่อยมือเขา ใบหน้าคมขำเศร้าสร้อย ยี่หวา ฉันไม่เคยดูถูกค่าของความรักแบบนั้น ความสัมพันธ์ของเรา มันก้าวข้ามหลายๆขั้นตอนไป จนทำให้ฉันรู้สึกสับสน นี่จึงเป็นสาเหตุที่ฉันอยากขอคบกับเธอ ให้เราได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน ดวงตาของชายหนุ่มมีแววมุ่งมั่น เขาไม่ได้พูดเล่นหรือล่อหลอกเพื่อให้ความหวังหญิงสาว แต่สิ่งที่เขาพูดคือสิ่งที่กลั่นกรองออกมาจากใจ ดวงยี่หวาจ้องมองเข้าไปในดวงตาของชายหนุ่มเนิ่นนาน ไม่มีคำพูดใดหลุดออกมาจากริมฝีปากอิ่มอยากได้รูป ฉันไม่รู้หรอกว่าความรู้สึกที่ฉันมีให้เธอกับตาดี มันแตกต่างกันยังไง รู้เพียงว่าตาดีเป็นผู้หญิงบอบบางที่ฉันรู้สึกอยากปกป้องตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เห็นหน้า แต่กับเธอดวงยี่หวา มันเป็นความรู้สึกที่ต่างไปจากนั้น เวลาฉันอยู่คนเดียว ฉันคิดถึงแต่หน้าเธอ เวลาเธอพูดคุยกับผู้ชายคนไหน ฉันรู้สึกร้อนที่ใบหู อยากจะเข้าไปอัดชายคนนั้นให้หมอบลงไปกับพื้น ฉันไม่อยากให้ใครเข้าใกล้เธอ และไม่อยากให้เธอเข้าใกล้ผู้ชายคนไหน ฉันอยากให้เธอมองมาที่ฉัน และยิ้มให้ฉันเพียงคนเดียว ไอ้ความรู้สึกพวกนี้ มันพอจะเรียกว่ารักได้หรือเปล่า ชายหนุ่มสารภาพออกไปอย่างหมดเปลือก ใบหน้าหวานค่อยๆคลี่ยิ้ม ถ้าอย่างนั้นเราลองคบกันดูก็ได้ค่ะ ดวงยี่หวาตอบตกลงในที่สุด จะมีประโยชน์อันใดที่เธอจะปิดกั้นหัวใจตัวเอง ให้ออกห่างจากคนที่เธอรักจนหมดหัวใจ เพราะนั่นรังแต่จะทำให้ทั้งสองฝ่ายเจ็บปวดไม่ใช่หรือ ขอบใจมากที่เธอยอมให้โอกาสฉัน ชายหนุ่มรวบร่างบางเข้ามากอดด้วยความดีใจนายอำเภออย่าค่ะ เดี๋ยวใครมาเห็นเข้า ห่างเหินจัง ทำไมเธอไม่เรียกฉันว่าเพชรเหมือนตารี ใครจะกล้าเรียกล่ะคะ ก็นายอำเภอไม่ได้อนุญาตให้ยีหวาเรียกซะหน่อย เอแต่ฉันว่าเรียกว่าพี่เพชรเหมือนที่ตารีเรียกนายหัวว่าพี่วัดก็ดูเข้าท่าดีชายหนุ่มยิ้มกว้างเพราะเขากับเธออายุน่าจะห่างกันราวๆ10 ปีขี้ลอกหญิงสาวย่นจมูก ขี้ลอกที่ไหนกันคนเป็นแฟนกันจะมาเรียกคุณเรียกนายอำเภอได้ยังไงกันใครเป็นแฟนกับนายอำเภอไม่ทราบแก้มนวลป่องออกจนชายหนุ่มอดใจไม่ไหวโน้มลงสูดความหอมเสียฟอดใหญ่อ้าวตกลงเราไม่ได้เป็นแฟนกันหรอกเหรอชายหนุ่มเลิกคิ้วสูงขึ้นแต่เราเป็นผัวเมียกันใช่หรือเปล่าชายหนุ่มทำตาเป็นประกายระยับดวงตาทะเลนเช่นนั้นทำให้หญิงสาวหน้าแดงสั้นขึ้นมาเสียดื้อๆขี้ตู่หญิงสาวอมยิ้มขี้ตู่ที่ไหนกันเรื่องจริงทั้งนั้น <laughs> ชายหนุ่มหัวเราะเสียงดังโล่งใจที่ปรับความเข้าใจกับดวงยีหวาได้เสียทีไม่เช่นนั้นแล้วเขาคงรู้สึกอึดอัดหัวใจจนแทบไม่เป็นอันทำอะไรว่าแต่ตอนนี้พายีหวาไปส่งก่อนเถอะค่ะนายหญิงสาวชะงักเมื่อเห็นสายตาตำหนิของอีกฝ่ายอาเพชรชายหนุ่มถึงกับสะอึกเมื่อโดนเรียกว่าอาแทนคำว่าพี่อย่างที่เขาต้องการอาเพชรน่าจะถูกต้องเพราะยีหวาอายุ18แต่อาเพชรอายุ28หญิงสาวลอยหน้าลอยตาพูดอย่างถูกใจทว่าเมื่อหันกลับไปเห็นสายตาของคนตัวโตเธอก็รู้ได้ในทันทีว่าจะต้องโดนอะไรบ้างหญิงสาวไม่รั้งรอรีบวิ่งหนีทันทีทว่ามีหรือที่เธอจะหนีเขาพ้นชายหนุ่มคว้าร่างบางขึ้นอุ้มแล้วสุดกายนั่งลงบนขอนไม้โดยพาดร่างบางไว้บนตักหญิงสาวยังไม่ทันได้ร้องอุทธรณ์ชายหนุ่มก็ตีลงที่ก้นอย่างแรงโอ๊ยอาเพชรบ้าปล่อยยีหวานะหญิงสาวพยายามดิ้นทว่าชายหนุ่มกลับกดเธอไว้แล้วฟาดฝ่ามือลงบนก้นของหญิงสาวอย่างไม่เพลามือ ถ้ายังเรียกอาเพชรอีกพี่จะตีให้ก้นลายเลยคอยดูชายหนุ่มไม่ได้แค่ขู่แต่เขาเอาจริงตกลงจะเรียกอะไรนายอำเภอพัชราง้างมือขึ้นกลางอากาศใจร้าย หญิงสาวน้ำตาซึมเท่านั้นเองชายหนุ่มก็ใจอ่อนยวบอุ้มหญิงสาวให้นั่งบนตักแล้วกอดเธอไว้เจ็บมากเหรอยี่หวาพี่ไม่ได้ตั้งใจชายหนุ่มปัดปอยผมปรกใบหน้าหวานออกทว่าหญิงสาวกลับก้มหน้านิ่งไม่ยอมเงยหน้าขึ้นสบตาเขาหรือว่าเขาจะเล่นแรงเกินไปแว่อาเพชรโดนหลอกหญิงสาวเงยหน้าขึ้นมาแลบลิ้นปลิ้นตาก่อนจะวิ่งหนีเขาไปไกล ชายหนุ่มยืนอึ้งก่อนจะหัวเราะขัน <laughs> ยายเด็กดื้ออย่างนี้ต้องสั่งสอนให้หลาบจำ นายอำเภอหนุ่มวิ่งตามหญิงสาวทันทีเสียงหวีดร้องดังขึ้นทุกครั้งที่นายอำเภอหนุ่มเกือบจะจับเธอได้ทว่าจนแล้วจนรอดเขาก็จับหญิงสาวที่ไวอย่างกับลิงไม่ได้เสียทีจนชายหนุ่มแกล้งสะดุดล้ม โอ๊ยชายหนุ่มจับที่ข้อเท้าดวงยีหวารีบวิ่งกลับมาหาชายหนุ่มโดยไม่รู้ว่ามันเป็นกับดักทันทีที่เธอย่อตัวนั่งลงเขาก็ตะครุบร่างเธอเข้ามากอดอย่างรวดเร็วดวงยีหวาหมดหนทางที่จะขัดขืนเธอพลาดเองที่เดินเข้ามาตกหลุมพรางเจ้าเล่ห์ของเขาว่าอย่างไงจะเรียกพี่เพชรหรือจะยอมโดนจูบชายหนุ่มไม่พูดเปล่าแต่ยังยื่นหน้าเข้าใกล้ไม้จะจูบหญิงสาวจริงๆหญิงสาวอึกอักเมื่อปากเรียวสวยจนผู้หญิงบางคนยังต้องอายโน้มลงมาแทบชิดริมฝีปากของเธอพี่เพชร หญิงสาวเรียกออกไปในที่สุดทว่าทั้งที่เธอเรียกตามที่เขาต้องการแล้วแต่ชายหนุ่มก็ยังปิดปากเธอเอาไว้ด้วยจุมพิตหวานดูดดื่มกว่าชายหนุ่มจะผละออกจากริมฝีปากอิ่มก็ทำเอาหญิงสาวหน้าแดงซ่านไปถึงใบหูริมฝีปากอิ่มเพเยอเล็กน้อยจนเขาอยากจะก้มลงไปจูบเธออีกครั้งอ้าวนายอำเภอมาทำอะไรอยู่แถวนี้ครับเนี่ยชายสูงอายุขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาจึงเอ่ยแซวพาแฟนมานั่งเล่นครับลุงชายหนุ่มตะโกนกลับไปอย่างอารมณ์ดีทว่าคนในอ้อมกอดกลับหน้างองำด้วยความเขินอายดูเอาเถอะตะโกนบอกใครต่อใครไปทั่วว่าเธอเป็นแฟนอย่างนี้สาวๆที่มาคอยตามตื้อชายหนุ่มคงตามมาฉีกอกเธอเข้าสักวัน ทำไมหน้าบูดจัง ชายหนุ่มโน้มหน้าหมายจะจูบหญิงสาวอีกทว่าหญิงสาวกลับลุกหนี พี่เพชรขี้ตู่ยี่หวาไม่รักพี่เพชรแล้ว ใบหน้างออ้าปากค้างเมื่อเพิ่งสำเนียกว่าตนได้พูดอะไรออกไปเธอรีบยกมือขึ้นปิดปากตากลมโตกระพริบถี่เมื่อเห็นสายตาเชื่อมหวานของอีกฝ่ายเมื่อกี้ใครบอกว่ารักพี่นะ ชายหนุ่มลากเสียงยาวดูยี่หวาเอาแต่ก้มหน้างุดเมื่อเธอเผลอพูดความในใจของตนเองออกไปซะแล้ว ไม่มีนี่คะไม่เห็นได้ยินเลยหญิงสาวพยายามแก้ตัวน้ำขุ่นๆก็เรานี่ไงเมื่อกี้พี่ได้ยินเต็มสองหูชายหนุ่มเชยคางหญิงสาวขึ้นมองใบหน้าแดงก่ำราวกับลูกตำลึงสุกด้วยความเอ็นดูเด็กสาวคนนี้ยิ่งโตยิ่งสวยเขาจะต้องรวบรัดตัดตอนขอแต่งงานให้เร็วที่สุดไม่อย่างนั้นแล้วก็หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่คงทยอยขายขนมจีบไม่ว่างเว้นไม่มีสักหน่อยก็คนนี้ไงจะไม่มีได้ยังไงไม่เห็นต้องอายเลยก็เราใจตรงกันนี่นะพี่เพชรชอบแกล้งหญิงสาวทำแก้มป่องอย่างแง่งอน ไปกินข้าวกับพี่ไหมพี่หิวจะแย่แล้วชายหนุ่มเอ่ยชวนไม่คิดคาดคั้นให้เธอบอกว่ารักเพราะเขามั่นใจว่าสักวันหญิงสาวต้องบอกรักเขาดังนั้นแค่ได้รู้ว่าเธอรักแม้จะไม่ได้ยินเป็นคำพูดแค่นี้เขาก็ชื่นใจแล้วได้ยังไงคะคุณพรตรอดื่มน้ำอัดลมอยู่ป่านนี้คุณพรตคงลงมาหาซื้อเองไม่รออยู่หวาแล้วล่ะนายอำเภอหนุ่มยิ้มกว้างจีนพรตคงชะเง้อคอยจนเลิกคอยไปนานแล้วอย่างนี้ยี่หวาก็โดนเจ้านายดุสิคะลองดูสิมาดุยี่หวาต้องข้ามศพพี่ไปก่อนชายหนุ่มยื่นอกเบ่งดวงยี่หวาถึงกับกลั้นหัวเราะเอาไว้ไม่อยู่ทำเป็นอวดเก่งแต่ไม่เคยต่อยกับนายหัวจินวัฒน์ชนะเสียทีแต่ถ้าเปรียบกับจินพรตนายอำเภอหนุ่มอาจจะชนะก็ได้เพราะทั้งสองมีรูปร่างผอมสูงอย่างสมัยนิยมเช่นเดียวกันรู้แล้วค่ะว่าเก่งเราไปทานข้าวกันดีกว่านะคะ หญิงสาวจูงมือชายหนุ่มให้ออกเดินต่างฝ่ายต่างหันมายิ้มให้กันต่อไปเธอก็ไม่ต้องคอยอิจฉาคู่รักที่เดินจูงมือไปไหนมาไหนด้วยกันอีกแล้วเพราะตอนนี้เธอก็จะเป็นคู่รักที่ใครๆก็ต่างพากันอิจฉาก็จะไม่ให้อิจฉาได้ยังไงในเมื่อแฟนของเธอน่ะเป็นถึงนายอำเภอหนุ่มเนื้อหอมที่บรรดาสาวน้อยสาวใหญ่ต่างหลงไหลคลั่งไคล้ราวกับดารา อะไรกัน มองหน้าพี่แล้วยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ มีแผนการเจ้าเล่ห์อะไรหรือเปล่า ชายหนุ่มพูดอย่างระแวง เมื่อหญิงสาวข้างตัวเอาแต่อมยิ้ม เขาเลยต้องระวังตัวเสียหน่อย เพราะไม่รู้ว่ายายเด็กดื้อจะคิดแผนการอะไรมาแกล้งเขา เปล่านี่คะ ก็แค่ยิ้มที่มีแฟนหล่อ พี่เพชรรู้หรือเปล่า ว่ายี่หวาหลงรักพี่เพชรตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นหน้าเลยนะ หญิงสาวเอียงอายเมื่อบอกความในใจให้เขาได้รับรู้ อ๋อ ตอนนั้นนี่เองที่เรามองพี่อย่างกับพี่เป็นขนมหวานน่ะเหรอ พี่ละกลัวมากเลยรู้หรือเปล่า นึกว่าเราจะกินพี่เข้าไปซะแล้ว ชายหนุ่มพูดติดตลกหัวเราะอย่างชอบใจ ในขณะที่คนข้างๆหน้างอเป็นม้าหมากรุก พี่เพชรบ้า หญิงสาวหันหน้าหนี เสมองไปนอกกระจกรถ ใครจะไปคิดอย่างนั้นล่ะ ก็เด็กสาวคนนั้นน่ะหน้าตาน่ารักจะตายไป มองพี่ซะจนพี่แทบก้าวขาเดินไม่ออก เห็นแบบนี้พี่ก็อายเป็นเหมือนกันนะ โดยยีหวายิ้มออก หันมามองเสี้ยวหน้าด้านข้างของชายหนุ่ม ยายเด็กผู้หญิงตาโตๆที่จ้องมองพี่ในวันนั้น เข้ามาอยู่ในหัวใจของพี่ตอนไหนก็ไม่รู้สิ มือขวาบังคับพวงมาลัยรถยนต์ มือซ้ายดึงมือบางขึ้นมาจุมพิษแผ่วเบา ดวงยีหวายิ้มเขินวางหน้าไม่ถูก เมื่อชายหนุ่มหยอดคำหวานกลับมา จนหญิงสาวแทบอายม้วน ทั้งสองพูดคุยทำความรู้จักซึ่งกันและกัน กลับมาเริ่มต้นนับหนึ่งอีกครั้ง ค่อยๆเรียนรู้เพื่อเป็นการถักทอความรักให้แน่นหนาแข็งแรง ไม่หวั่นกับอุปสรรคนานา ที่อาจจะมีเข้ามาในอนาคต พวกแกจะมาจับฉันอย่างนี้ไม่ได้ ฉันไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น เสี่ยกันชัยโวยลั่น ไม่ยอมให้นายตำรวจเข้าจับกุม ตำรวจพากันส่ายหน้าอย่างระอา แต่ลูกน้องของคุณให้การไปในทิศทางเดียวกันว่าคุณเป็นคนว่าจ้าง ไม่จริง ผมถูกใส่ร้าย ไอ้พวกนั้นมันโกหก คุณตำรวจอย่าไปเชื่อมันนะครับ เสี่ยกันชัยโบกมือโบกไม้โวยวาย พยายามคิดหาหนทางเอาตัวรอด ทว่ามันกลับดูเลือนรางเหลือเกิน นายตำรวจนายหนึ่งตรงเข้าล็อกแขนของเสี่ยกันชัย ก่อนจะจัดการใส่กุญแจมือ แล้วลากเสียรูปร่างท้วมขึ้นรถกลับไปที่สถานีตำรวจ แล้วพวกแกจะต้องเสียใจที่ทำกับผู้บริสุทธิ์แบบนี้ ฉันจะให้ทนายฟ้องร้องพวกแกทุกคน เสี่ยกันชัยตะโกนเปล่าๆ แต่กลับไม่มีใครสนใจสักคน รถตำรวจแล่นออกไปจากคฤหาสน์หรู ถัดไปอีกมุมหนึ่งไม่ไกล ร่างโทรมแอบซ่อนกายอยู่ มองตามท้ายรถตำรวจไปด้วยความตื่นตระหนก ปิติกรทรุดตัวลงนั่ง คราแรกตั้งใจไว้ว่าจะมาขอพึ่งพาเสี่ยกันชัย อย่างน้อยก็ขอเงินติดตัวเพื่อหนีไปกบดานสักก้อน ทว่าเสี่ยกันชัยเองกลับเอาตัวเองไม่รอด ดีเท่าไหร่แล้วที่เขาไม่ผลีผลามออกไป ไม่เช่นนั้นแล้วคงได้เข้าไปนอนซังเตกับเสี่ยกันชัยแน่ๆ จริงสิยายกี้ ปิติกรเอ่ยชื่อหญิงสาวอย่างมีความหวัง บ้านหลังใหญ่ทรงสมัยนิยมตั้งอยู่ด้านหลังโรงเรียนประถมประจำอำเภอปิติกรซุ่มรอจนพระอาทิตย์ลาลับขอบฟ้าเมื่อเห็นทีปกาเดินเข้าบ้านเขาจึงเดินตามเข้าไป ทันทีที่หญิงสาวเปิดประตูออกชายหนุ่มก็ผลักร่างบางก่อนจะแทรกตัวตามเข้าไปรีบปิดประตูลงกลอนอย่างแน่นหนา เดินไปยังหน้าต่างปิดผ้าม่านลง จนแน่ใจว่าจะไม่มีใครเห็นการมาปรากฏตัวของเขาปิติกร ทีปกาทิ้งสมุดการบ้านเด็กตกลงเกลื่อนพื้นถอยกรูดด้วยความตกใจทำไมนี่เธอคงคิดว่าฉันถูกตำรวจจับไปแล้วสินะถึงได้ทำท่าตกอกตกใจเสียขนาดนั้นปิติกรก้าวเท้ายาวเข้าหาหญิงสาวอย่างเอาเรื่องโธ่ฉันละโล่งอกที่นายปลอดภัยยังคิดอยู่เลยว่าจะไปตามหานายที่ไหนดีเมื่อวานฉันก็ไปตามหานายที่บ้านแต่ว่าตำรวจคอยจับตาดูอยู่ตลอดเวลาทีปกาเอาตัวรอดได้อย่างเฉียดฉิวเธอตามหาฉันจริงเหรอท่าทางแข็งกร้าวเมื่อสักครู่แปลเปลี่ยนจริงสิฉันเป็นห่วงนายเสียแทบแย่แล้วนี่กินข้าวกินปลามาหรือยังหญิงสาวเดินเข้าไปในครัวทว่าปิติกรกลับตรงเข้าล็อกคอหญิงสาวเอาไว้แน่นเธอจะทำอะไรก็ไปหาอะไรมาให้นายกินนะสิหรือว่าไม่หิวทีปกาโวยวายพยายามทำตัวให้เหมือนเดิมทุกอย่างเพื่อไม่ให้อีกฝ่ายผิดสังเกตคนอย่างนายปิติกรหากมันรู้ว่าเธอคิดจะตีตัวออกห่างแล้วก็มันไม่เอาเธอไว้แน่แล้วไปอดีตผู้จัดการหนุ่มปล่อยหญิงสาวเป็นอิสระทว่ายังเดินตามไม่ห่างมีแต่ไข่กินไข่เจียวแล้วกันนะฉันมีแค่นี้แหละ หญิงสาวจัดการทอดไข่ท่ามกลางสายตาจ้องจับผิดของปิติกรที่จ้องมองแทบทุกอิริยาบถของหญิงสาว เอ้ากินซะสิจะได้มีแรงคิดว่าจะเอายังไงต่อไปหญิงสาววางข้าวไข่เจียวกลิ่นหอมน่ารับประทานลงตรงหน้าปิติกรคว้าช้อนขึ้นมาตักอาหารเข้าปากด้วยความหิวโหยฉันว่าจะขอยืมเงินเธอสักแสนจะหนีไปกบดานสักพัก100,000ฉันไม่มีเงินเยอะแยะมากมายอย่างนั้นหรอกนะทีปกาโวยวายเสียงดังลั่นหุบปากอย่าส่งเสียงดังแล้วอย่ามาตอแหลฉันรู้ว่าแกมีปิติกรกระชับปืนที่ข้างเอวข่มขู่หญิงสาวทีปกาเม้มปากเข้าหากันสนิท ใช่ฉันมีแต่อยู่ในธนาคารฉันต้องไปกดเงินสด ก็รีบไปสิรีบไปรีบกลับแล้วห้ามบอกเรื่องนี้กับใครเด็ดขาดเออฉันรู้แล้วนะถ้าฉันบอกว่านายอยู่ไหนฉันก็โดนจับไปด้วยนะสิหญิงสาวเดินไปคว้ากระเป๋าก่อนจะหันไปทางชายหนุ่มเดี๋ยวฉันมา ทีปกาขับรถคู่ใจออกไปตามท้องถนนผ่านตู้ ATM ไปหลายตู้แล้วแต่หญิงสาวกลับไม่จอดเธอคิดหาวิธีรอดวิธีใดก็ได้ที่จะสามารถเคลียร์นายปิติกรทิ้งไปไม่เช่นนั้นมันต้องมาคอยรีดไถเงินเธอแน่ๆหญิงสาวเลี้ยวรถขับตรงไปยังบ้านสวนทันทีช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยหญิงสาวร้องไห้โฮวิ่งเข้าไปในบ้านคนในบ้านถึงกับแตกตื่นด้วยความตกใจเนื่องจากกำลังรับประทานอาหารเย็นกันอยู่เกิดอะไรขึ้นกี้นายหัวตรงเข้าถามหญิงสาวทันทีนายปิติกรมันมาที่บ้านกี้ค่ะ มันมาขู่กี้ หญิงสาวฟุบหน้าร้องไห้ไหล่บางสั่นเทิ้มราวกับเสียขวัญมาจริงๆทว่าธิตาภากลับเบือนหน้าหนีเธอไม่เชื่อในสิ่งที่คุณครูสาวพูดแม้แต่นิดเดียวทั้งเรื่องที่ทีปกาสมรู้ร่วมคิดกับนายปิติกรเธอก็ไม่เคยปริปากบอกใครด้วยไม่อยากทำลายอนาคตของหญิงสาวให้ต้องพังพินาศลงเธอได้แต่หวังว่าการให้อภัยในครั้งนี้จะทำให้ทีปกากลับตัวกลับใจเสียใหม่นายปิติกรอย่างนั้นเหรอมันมาทำไมมันมาข่มขู่กี้ค่ะ มันจะให้กี้หาเงินให้มันกี้กลัวกี้ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครจึงต้องมาหานายหัว กี้ไม่รู้จะเอาเงินจากไหนให้มันกี้กลัวมันทำร้ายกี้ หญิงสาวฟุบหน้าลงกับอกหนาไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันจะโทรบอกตำรวจไปลากคอมันเองชายหนุ่มกัดฟันกรอดเขาและเพื่อนตำรวจออกตามหาตัวมันทว่ากลับไม่พบที่แท้มันก็ไปข่มขู่ทีปกานี่เองร่างเล็กสยะยิ้มเมื่อทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่ตนวางไว้ธิตาภาส่ายหน้าอย่างอ่อนใจทีปกาไม่มีท่าทีสำนึกแม้แต่น้อยซ้ำยังเอาความดีใส่ตัวเองโยนความชั่วใส่คนอื่นหลังจากโทรแจ้งตำรวจจินวัฒน์ก็ออกไปกับทีปกาทิ้งให้หญิงสาวนั่งชั่งใจอยู่เพียงลำพังนายหญิงเป็นอะไรหรือเปล่าคะเห็นซึมๆไปดวงยี่หวาเอ่ยถามขณะช่วยกันเก็บสำรับอาหารยี่หวาเธอคิดว่าคนชั่วสมควรได้รับการลงโทษหรือเปล่าสมควรสิคะนายหญิงไม่มีสาเหตุอะไรที่เราจะต้องปล่อยคนชั่วให้ลอยนวล ว่าแต่นายหญิงหมายถึงใครเหรอคะดวงยี่หวาถามกลับไม่มีอะไรหรอกจ้าธิตาภาเลือกที่จะไม่พูดและเก็บมันเอาไว้เป็นความลับตลอดไป